สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง PT.ty นะครับเอาล่ะก่อนที่จะไปดูกันก็ต้องขอโทษประทานอภัยด้วยนะครับในการลงคลิปช้าในอาทิตย์นี้นะครับก็มีเหตุผลบางอย่างบางประการนะครับที่ทำให้ลงคลิปช้าหน่อยนะครับผมก็ต้องขอโทษเป็นอย่างสูงเลยนะครับเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งและอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณทางแฟนเพจผู้แปลด้วยนะครับลิงก์ผู้แปลอยู่ล่างคลิปนะครับเอาล่ะไปกันเลยนะครับ let's go ถ้างั้นฉันจะช่วยเธอให้ทำสำเร็จก็แล้วกันนะ เมื่อเข้าไปแล้ว ฉันจะเป็นคนพูดเอง หุ่นหน้าคนใหม่ของบริษัทเทคโนโลยีหมิงหยาน เขาอยู่ที่ชั้นบนสุด นี่เธออย่าเอาหน้าให้มากนักสิ ผู้อาวุโสมอบหน้าที่นี้ในการดูแลและการเจรจาความร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีหมิงหยานให้กับฉันนะแต่ฉันมาเฝ้าที่นี่ครึ่งเดือนแล้ว ยังไม่เคยเห็นแม้แต่เงาของเขา แล้วเธอคิดว่าเธอจะเจอเขาหรือไง <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันน่ะมีวิธีของฉันเองนะตอนที่ฉันเรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาลุงของเพื่อนฉันเป็นหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเทคโนโลยีหมิงหยาน เขาชื่อว่าลี่หยานชุน ด้วยความสัมพันธ์นี้ ฉันน่ะจะต้องชนะอย่างแน่นอน <laughs> ถ้าหากว่าเธอมั่นใจแบบนั้น ฉันเองก็โล่งใจไปด้วย แต่ฉันน่ะรอเวลาที่จะได้ตีหน้าไอ้สูมู่เลยละ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ ได้นัดเอาไว้หรือเปล่า อ๋อ ฉันเป็นเพื่อนของหลานสาวของคุณลี่หยานชุนนะคะ ฉันมีนัดกับเขา โปรดแจ้งให้เขาทราบด้วยนะคะ คุณคือเฉินหุยใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ ฉันเองละ ถ้างั้นฉันขอเข้าไปก่อนแล้วกันนะ ประธานลี่เขาจำฉันได้ ครั้งนี้จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน <laughs> โอ้ เธอเก่งแถมยังมีเส้นสายกว้างขวางอีกด้วย การที่เธอไปเรียนต่างประเทศมานี่เหมือนช่างคุ้มค่าซะจริง ๆ เลยนะ <laughs> นายมานี่ เอาตัวพวกมันออกไปจากที่นี่ซะ <laughs> เห็นไหมล่ะ ฉันน่ะ เส้นใหญ่ขนาดไหน พวกเขายังจะมาไล่พวกเราออกไปเลย เอ๊ะ อะไรนะ ไล่พวกเราอย่างนั้นเหรอ ออกไปจากที่นี่ซะ บริษัทเทคโนโลยีหมิงหยานไม่ต้อนรับพวกคุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าคะ ฉันรู้จักกับรองประธานของบริษัทนี้นะ ฉันเป็นแขกของเขานะ คุณคงจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ คุณลองไปถามกับเขาก่อนสิ แล้วไงล่ะ นี่คือคำสั่งของท่านประธานผู้บริหารคนใหม่ของพวกเรา พวกคุณน่ะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะก้าวผ่านประตูของบริษัทเทคโนโลยีหมิงหยานนี้ว่าไงนะคำสั่งของท่านประธานคนใหม่งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ฉันน่ะ ฉันไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจตอนไหนกัน อ้าวอ้าวลูกพี่ลูกน้อง ดูเหมือนว่าเรื่องที่เธอคุยวอเอาไว้ มันจะไม่เป็นไปตามที่คุยนะ แค่พูดกับรปภ.ไม่กี่คำก็โดนไล่ออกซะแล้ว
อีมันจะต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆ ลองตรวจสอบให้ดีอีกทีสิ
เฮ้อพวกผู้อาวุโสคาดหวังในตัวเธอมากที่แท้เลยนะ ถ้าหากเป็นแบบนี้ ฉันก็คงต้องกลับไปแจ้งกับผู้อาวุโสแล้วละ เรื่องนี้การร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีหมิงหยานที่ล้มเหลวในครั้งนี้นะ
ฮะบอกผู้อาวุโสไม่ได้นะ ถ้าพวกท่านผู้อาวุโสรู้เรื่องนี้แล้วก็ พวกเขาจะต้องถอนทุนในการเรียนต่อที่ต่างประเทศของฉันอย่างแน่นอน ถ้าหากฉันไม่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากตระกูลเฉินแล้วก็ ฉันจะทำยังไงดีต่อนะ
เยนี่
ฉันจะทำยังไงดีทำไมทุกอย่างจะต้องเป็นแบบนี้ด้วย ฉันเข้าประตูของบริษัทเทคโนโลยีหมิงหยานไม่ได้จริงๆด้วย
ตระกูลเฉินมางั้นเหรอ
อ๋อ คุณคือประธานลี่ใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่แล้ว คุณจริงๆด้วย คุณคือประธานลี่ ฉันเคยเห็นรูปถ่ายของคุณ ในที่สุดคุณก็ออกมาต้อนรับฉันสักที
อย่าเข้าใจผิดไป ฉันน่ะไม่ต้องการที่จะมาพบเธอหรอกนะ แต่ท่านประธานต่างหากล่ะที่ต้องการพบเธอนะ
อ๋อ ประธานคนใหม่ เขาอยากเจอฉันงั้นเหรอ เมื่อกี้เขายังไล่ฉันให้ออกไปอยู่เลยนะ
เธอไม่ต้องพูดมากแล้ว ตามฉันมา
แม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าอย่างน้อยฉันก็ได้เข้าไปได้แล้วนะ สู่มู่ แกนะโดนฉันกระทืบแน่ ไอ้หน้าโง่เอ้ย
เอาล่ะ เธอเข้าไปสิ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ประธานลี่ เอ๊ะ สู่มู่ ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
เฮ้ยเยนี่
สู่มู่ แกเป็นคนบอกให้รปภ.ไล่ฉันไม่ให้เข้าประตูมาใช่ไหม แกจ้างพวกรปภ.ใช่ไหมล่ะ ฉันรู้นะ
ใช่ ฉันเป็นคนสั่งให้พวกเขาไล่เธอออกไปเองแหละ แล้วเธอยังจำการเดิมพันเมื่อวานนี้ของพวกเราได้ไหมล่ะ
อ๋อ ฉันน่ะยังจำได้ดีเลยล่ะ หวังว่าแกจะไม่กลับคำพูดหรอกนะ สุมู่ แกกล้าจ้างพวกรปภ.มาแกล้งไล่ฉันออกไป แค่นั้นน่ะยังไม่พอหรอกนะ ฉันจะฟ้องท่านประธานคนใหม่ของบริษัทเทคโนโลยีหมิงหยาน ฉันน่ะจะให้เขาลงโทษแกซะ
นี่เฉินหุย มีคนบอกว่าเธอนั้นมีหน้าอกที่ใหญ่ และไม่มีสมอง ผมยาว และไม่ค่อยจะมีความรู้ และอีกอย่างมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละนะ มันน่ะสมคำร่ำลือจริงๆ แล้วตอนนี้เธอยังไม่เข้าใจอีกงั้นหรอ ว่าฉันนั้นเป็นประธานคนใหม่ของบริษัทเทคโนโลยีหมิงหยานแห่งนี้
สุมูแกนี่ปากดีจริงๆเลยนะ แถมยังเล่าเรื่องตลกเก่งอีกด้วยนะถ้าหากว่าแกเป็นประธานคนใหม่จริงๆแล้วก็ ฉันก็จะไม่เรียกแกว่าพ่อ แต่ฉันจะคุกเข่าและเลียเท้าของแกด้วย แถมด้วยการเรียกแกว่าคุณปู่อีกไงล่ะ
ท่านประธานครับ ผมลืมแจ้งเรื่องที่ว่าตอนบ่ายนี้ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมาเยี่ยมเยือนคุณนะครับ
ประธานอย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะก็ถือว่าจบลงไปแล้วนะครับในมังงะเรื่องการล้างแค้นของปรมาจารย์นะครับในอาทิตย์นี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับในการลงเรื่องนี้ช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าติดธุระการงานอะไรนิดหน่อยนะครับเอาล่ะไว้พบกันในอาทิตย์หน้านะครับก่อนจากลาไปก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับเอาล่ะไปแล้วครับบ๊ายบายแมว